กลิ่นอายวัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดผ่านลายบนผืนผ้า โดยเฉพาะผ้าลายดาวบูดิงฟอสซิลสตูล ลวดลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดที่ผ่านการตัดเย็บอย่างประณีต เป็นเสน่ห์ควรค่าเป็นของฝากของขวัญ อีกทั้งขนมหอมๆที่คัดสรรวัตถุดิบพิเศษ จากผลไม้อัตลักษณ์จังหวัดสตูลอย่างจำปาดะ กลายเป็นของฝากที่ถูกใจทั้งผู้รับและผู้ให้ เพื่อกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานสตูลนำเสนอสินค้าทางการท่องเที่ยวที่เป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่ ฝีมือคนสตูล เลือกเป็นของฝากให้คนที่คุณรัก ภายใต้โครงการ สตูลอีโคร้อย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง ที่วิสาหกิจชุมชนปัญญาบาติก ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล เราจะได้ชมการเพ้นผ้า และงานตัดเย็บสวยๆ ผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกที่นำลวดลายที่มีความเป็นเอกลักษณ์ บ่งบอกถึงเรื่องราวความโดดเด่นทางธรณีของอุทยานธรณีโลกสตูล และยังมีลวดลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดดาวบูดิงฟอสซิลสตูล รวมถึงเทคนิคในการย้อมผ้าบาติกที่แตกต่างจากที่อื่น โดยใช้วัสดุธรรมชาติสีดินเทอราโรซาและสีจากวัสดุธรรมชาติอื่นๆ สีสันที่สวยงามไม่ฉูดฉาดดูสบายตา นักท่องเที่ยวสามารถแวะช็อปสินค้าชุมชนไปเป็นของฝากเพื่อเกิดการกระจายรายได้ให้กับชุมชน
อย่างอย่างดาวบูดิงเนี่ยอ่าเรื่องเดิมเลยเราทำเป็นปาเต๊ะคือปาเต๊ะโบราณเลยก็คือมีเชิงลายแล้วก็ใช้สีพื้นเป็นดินนะคะซึ่งสีพีสีพื้นเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะอ่อนหน่อยก็สีค่อนข้างที่จะแบบ soft ลงมาหน่อยจากปาเต๊ะทั่วไปคือปาเต๊ะทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะสีฉูดฉาดแล้วก็สีเข้มแต่ของเราทำออกมา ฉีกแนวมาหน่อยก็คือให้ให้มันดู soft ลงนะคะ สีที่ใช้ตัวพื้นจะเป็นสีดินค่ะ แล้วก็มีงานแต้มที่เป็นสีธรรมชาติด้วยค่ะ สีธรรมชาติก็จะเป็นธรรมชาติที่จะหาได้ในพื้นที่ แล้วก็ตามฤดูกาลค่ะ
ชมผ้าสวยๆกันแล้ว หาขนมหิ้วไปฝากทางบ้านอีกสัก เจ็ดแปด อย่าง ว่าแล้วเราไปกันที่ร้านเค้กจำปาดะสโตยโดยเซนกันเลย ที่นี่มีขนมเค้กคุกกี้หลากหลายให้เลือก ในส่วนของขนมเค้กที่นี่จัดเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสตูล ที่ใช้วัตถุดิบหลักสินค้า Gi ประจำจังหวัด นั่นคือจำปาดะ ซึ่งฤดูกาลนี้ห้วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม เป็นฤดูกาลของจำปาดะจังหวัดสตูล นักท่องเที่ยวสามารถแวะซื้อของฝากไม่ว่าจะเป็นเค้กหรือผลจำปาดะสดๆกันได้ ทางด้านทิตาภาประทีปรัศมีหรือคุณเซนบอกว่า ทางร้านจะใช้จำปาดะพันธุ์พื้นเมือง กลิ่นของจำปาดะจะไม่เหมือนที่อื่น ทำให้ได้รสชาติเค้กที่ไม่เหมือนใคร หาทานที่ไหนไม่ได้ โดยผลิตภัณฑ์ของทางร้านจะมีหลากหลายให้เลือกอย่าง เค้กจำปาดะ เค้กหม้อแกงอินทผลัม บราวนี่จำปาดะ คุกกี้ และปอเปี๊ยะจำปาดะ และยังมีขนมอื่นๆให้เลือกอีกมากมาย ส่วนกาแฟที่ร้านนี้ก็กลมกล่อมกำลังดีเลย มีทั้งกาแฟจำปาดะ โกปีจำปาดะ จำปาดะนมมะพร้าว และยังมีเซตอินทผลัมฉ่ำใจให้เลือกดื่มด้วย ส่องใต้นิวรายงาน